สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยนะครับ สาขาโรบินสันร้อยเอ็ดได้มาโปรแกรมกุญแจ remote นะครับในรถ Mitsubishi Pajero นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าเหลือกุญแจ remote ดอกเดียวนะครับกลัวหายในอนาคตนะครับค่าใช้จ่ายจะสูงนะครับ ลูกค้าก็เลยต้องการทำเพิ่มเป็นแบบพับเก็บดอกนะครับ ทรงพับเหมือนเดิมนะครับ ทันสมัยนะครับ ตัวนี้เราได้โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมา test ระบบให้ดูนะครับ Unlock ล็อก Unlock ล็อกนะครับ ระบบ remote ใช้งานได้สมบูรณ์ 100%นะครับ ตัวที่เราทำขึ้นมาใหม่ ทดสอบระบบ immo นะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์นะครับ ทั้งสองระบบนะครับ ตัวที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่ ตัวนี้เป็นตัวเดิมของลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะ test ระบบ remote ให้ดูนะครับ ล็อก unlock นะครับ ระบบ remote ใช้งานได้นะครับ ทดสอบระบบ immo นะครับ สตาร์ทติดเหมือนเดิมนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำเพิ่มกุญแจ remote ระบบ immo ทุกรุ่นทุกระบบนะครับ โทรมาครับ 0910641601 นะครับ ช่างชัยยโสธรยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ท่านใดดูเสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ